สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม TDKILL วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคการสร้างคอร์ด progression หรือว่าการสร้างคอร์ดในเพลง โดยที่เราไม่ต้องมีทฤษฎีเข้ามาช่วยนะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะแนะนำสองเว็บไซต์นะครับที่จะช่วยเพื่อนๆในการสร้างคอร์ด progression หรือว่าสร้างคอร์ดในเพลงนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ทฤษฎี แล้วก็จะเสริมส่วนในการใช้ Scale Highlighting ในโปรแกรม FL Studio เพื่อที่จะนำไปประยุกต์ต่อในการเอาคอร์ดจากเว็บมาใช้ในตัวโปรแกรมนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม เว็บไซต์แรกนะครับ autochords dot com เว็บไซต์นี้เท่าที่ผมลองใช้งานดูนะครับ ก็แค่กดคลิกเดียวจบนะครับ แค่กด randomize ตรงนี้นะ มันก็จะสุ่มตัวคอร์ดให้เลย ที่เราอยากเอามาใช้ดูนะ แล้วก็เราสามารถเล่นตัวอย่างได้นะ โดยกดปุ่ม play ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายตัวแถบคร่าวๆตรงนี้นะครับ ที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับผม อันแรกนะครับ name ตรงนี้น่าจะเป็นพวกประมาณ feeling หรือว่าเป็น mood ความรู้สึกของเพลงอารมณ์เพลงนะครับ เราเลือกได้เลยว่าอยากให้มันเป็นแบบไหนนะ อันนี้เดี๋ยวผมเลือกเป็น sad ก่อนละกัน แถบที่สองนะครับ เครื่องดนตรี อยากให้มันเป็นเสียงตัวอย่างที่เราเล่นเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ ผมเลือกเป็นโนนะ แล้วก็อันที่สามนะครับ คีย์ คีย์ตรงนี้เป็นคีย์เพลงนะครับ เลือกได้เลยว่าอยากให้เป็นคีย์ไหนนะ ผมเลือกเป็นคีย์ A แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวก sharp พวกแฟตนะครับ เป็นการเพิ่มครึ่งเสียงขึ้นลงนะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นอ่าเป็นคีย์ตรงเลยไหม หรือว่าจะเป็น sharp ติดติด sharp ติดแฟตหรือเปล่า ตัวอย่างนี้ผมจะเลือกเป็นตรงแล้วกันนะ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมเป็นสเกล เป็น major กับ minor นะครับ ก็เป็นสเกลโดยทั่วไปที่เพลงทั้งโลกใช้กันนะครับ อ่าสำหรับเพลงเศร้า เพลงเศร้าน่าจะอยู่ที่ minor นะ ผมก็จะเลือกเป็น minor นะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งค่าเสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราลองมาฟังตัวอย่างดูนะครับ อันนี้เป็น main progression นะครับ ก็คืออารมณ์ประมาณว่าเป็น อ่า เราเอามาใช้เป็นคอร์ดฮุกนะ ก็ได้เหมือนกัน อ่ะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ อ่า ตัว alternative นี่ก็จะเป็นคอร์ดทางเลือกนะครับ เราสามารถเอาไปใส่ในเพลงได้นะครับ ถ้าเราไม่อยากทำเป็นคอร์ด loop นะ เราก็เอาคอร์ดพวกนี้มาจัดเรียงกับใน pattern พวกนี้ได้นะครับ แบบเหมือนท่อน verse เราจะเล่นอันนี้สี่คอร์ดนี้นะครับ แล้วก็ท่อนฮุกเราจะเล่นคอร์ดสี่คอร์ดนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าจะมีท่อน bridge ท่อนที่แบบอ่าเป็นท่อน peak ตอนท้ายๆอะไรอย่างนี้ ก็ใช้ pattern อื่นร่วมได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นตัว all chord in key ก็คือ คีย์ทั้งหมดอ่าคอร์ดทั้งหมดที่เราสามารถใช้ได้นะครับสำหรับคนที่อยากเอาไปแต่งเองนะ โดยที่แบบไม่ใช้พวกนี้เราก็ลองมาจิ้มพวกนี้สุ่มๆดูก็ได้นะครับ หรือว่าลองจะสลับตำแหน่งในเพลงก็มากดตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะช่วยเล่นให้เลยว่าเสียงที่เราฟังเนี่ยมันเข้ากับอารมณ์ที่เราอยากได้หรือเปล่า เนี่ยลองกดดูนะครับ อ่ะประมาณนี้ แล้วก็อีกเสริมอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีพวกโน้ตในคอร์ดด้วยนะ เห็นไหมครับที่เราเอาเมาส์ชี้ค้างไว้นะครับ เว็บไซต์ที่สอง chordchord dot com เดี๋ยวเรามาดูหน้าต่างการใช้งานคร่าวๆกันนะครับผมเริ่มที่ instrument setting นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการเลือกเสียง sample ที่นำมาเล่นเป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะมี สอง part ก็คือเสียง synth กับเสียง drum นะครับ มีทั้งฟรีแล้วก็เสียเงินนะ เพื่อนๆลองมาเลือกเล่นกันได้นะครับ ส่วนที่สองนะครับเป็นริมคีย์บอร์ดนะ สามารถกดเล่นได้นะครับ ส่วนที่สามจะเป็นส่วนการ export ตัวคอร์ดที่เรา random เอาไปใช้งานด้านนอกนะครับผม อันนี้เป็นการเซฟไฟล์นะครับ เซฟในเว็บนะ อันนี้เป็นการ export MIDI ไฟล์นะครับ เอาไปใช้กับโปรแกรมทำเพลงต่างๆนะครับ ส่วนอันที่สามนะครับจะเป็นการ export เป็นเสียง เอ็ม พี สาม นะครับ อันนี้จะเป็นการแชร์นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นการปริ้นออกมาเป็นกระดาษนะครับ เพื่อเอาไปใช้เป็นออฟไลน์นะครับผม ในส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนของคอร์ดที่ทำการ generate หรือ random ออกมานะ ตรงนี้สังเกตตรงนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะ เราอยากเปลี่ยนคอร์ดด้วยตัวเองก็ได้เหมือนกัน มีทั้งเป็นตัว root note นะครับ แล้วก็เป็นตัวคอร์ด type พวก major minor seven อะไรอย่างนี้นะครับ ลองมาเลือกกันได้นะครับ ถ้าอยากลองปรับด้วยตัวเองนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจากการเลือกคีย์ก่อนนะ ผมเอาคีย์ A เนี่ยแหละ แล้วก็อันนี้จะเป็น อ่า อันนี้เป็น เป็น arpeggio นะครับ เป็นการแบบเล่นเป็นเมโลดี้นะครับ ผมขอเป็นคีย์แล้วกัน เพราะว่าผมในส่วนเมโลดี้เนี่ย ผมชอบเอาไปทำเองในโปรแกรม เอฟ แอล มากกว่านะครับ แล้วก็อันนี้ อ่า อันนี้จะเป็น part กลองนะครับ part กลองเล่นคู่กับตัว อ่า คอร์ดที่ random ออกมานะครับ ผมจะปิดไว้ก่อนแล้วกัน แต่ถ้าเพื่อนๆอยากลองเล่นดูก็มาลองได้นะครับ ก็จะเป็นพวก pattern กลองต่างๆ แล้วก็อันนี้นะ คือ อ่ะเป็น อ่าการตั้งค่าตัว random นะครับ เราอยากให้มัน random ออกมาในโหมดไหน อ่านี่ มี major กับ minor หรือว่าจะให้อะไรก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอเป็น minor นะกัน เอาคล้ายๆเว็บเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ random key เหรอ อ่าไม่ไม่ random นะ เพราะผมเลือกเมื่อกี้ละ บี พี เอ็ม อ่ะ random บี พี เอ็ม ส่วน arpeggio กับ dump ผมไม่ใช้อยู่แล้ว ผมไม่ติ๊กนะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมไม่ได้ใช้อะไรนะ แล้วเราก็ random กันนะครับ หนึ่งที อ่ะ อันนี้ก็พอกดปุ๊บ ก็จะเล่นให้อัตโนมัติเลยนะครับผม อ่ะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการใช้ Scale Highlighting ในโปรแกรม FL Studio แล้วนะครับ ในส่วนของตัวฟังก์ชันตัวเนี้ยจะเป็นส่วนที่จะช่วยให้คอร์ดที่เราเอามาใช้อะมันน่าฟังมากขึ้นนะครับ มาเริ่มกันเลยนะ อันดับแรกนะครับผมผมจะเปิดตัวอ่า เอฟ แอล Key ขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อเป็นไกด์ตัวอย่างนะครับ จากนั้นก็จะเปิด Piano Roll แล้วก็เลือกมาที่ตรงมุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ ที่เมาส์ชี้ตรงนี้นะ เลือกที่ View แล้วก็มาเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ Note Grid Highlight นะครับสำหรับบางท่านที่ไม่ได้เปิดไว้นะครับ หรือว่าจะกดคีย์ลัดเป็น Alternate B ก็ได้นะครับ นี่มันก็จะขึ้นมาแล้วนะฮะ จากนั้นให้มาเลือกที่ Scale Highlighting ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมเซตทิ้งไว้แล้วนะครับ เป็น A minor นะ ก็คืออให้คลิกตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็สำหรับถ้าเรายังไม่ได้เลือกคีย์นี้นะ มันจะเด้งกลับออกไปก่อน แล้วเราก็มาที่นี่อีกรอบ แล้วก็มาเลือกตรงเป็น Scale Minor นะครับ Scale Minor จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรง Minor Natural ตรงนี้นะ โอเค จากนั้นเดี๋ยวผมจะเอาคอร์ดเมื่อกี้เข้ามาใส่ในนี้นะครับ คอร์ดแรกเมื่อกี้นะครับเป็น D minor ใช่ไหมเดี๋ยวเสริมอีกนิดนึงนะครับ ในโปรแกรม เอฟ แอล เนี่ย มันจะมีตัวฟังก์ชันที่ช่วยเราเอาคอร์ดมาใส่โดยที่ไม่ต้องอมาหาตำแหน่งการวางเองได้ด้วยนะ โดยมาที่ตรงนี้นะครับผม ที่ตรงรอยวงกลมขีดๆตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะ พวกคอร์ดหลักจะอยู่ในช่องแรกนี้นะฮะ แบบเมื่อกี้ใช่ไหม เมื่อกี้คือ D minor ผมก็จะเลือก minor ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้มองหา root note นะครับ root note เมื่อกี้ก็คือ D D ใช่ไหม D minor อ่าเราก็จิ้มตรงนี้ เห็นไหม ได้เลยง่ายๆนะครับ คอร์ดที่สองเป็น A minor นะฮะ เดี๋ยวผมจะ copy มันจะใช้ pattern เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น minor ก็คือแค่เปลี่ยน root note อย่างเดียวเลย อย่างอันนี้เมื่อกี้เป็น A minor ใช่ไหม เราก็แค่เอาจับตัว root note นะครับ นี่ root note คืออันนี้ ให้มันอยู่ตรง A นะครับ ก็จะเป็น A minor ละ คอร์ดที่สามนะครับ เป็น C C major แล้วนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ minor แล้วนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้เป็น major อ่า ตรงนี้นะ แล้วก็หา root มันเป็น C แบบนี้นะครับ แล้วคอร์ดสุดท้ายก็เป็น E minor แล้วก็ก๊อปอันเดิมมาเลย แล้วก็เป็น root คือ E อ่า แบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวฟังตัวอย่างกันนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะสำหรับคอร์ด progression ที่เราเอามาจากเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายนี้ผมจะแชร์เทคนิคในการทำให้คอร์ดที่เราเอามาใช้เนี่ยมันน่าฟังมากขึ้น แล้วก็เอาไปใช้ในเพลงแล้วมันทำให้มันมีอะไรมากกว่าที่มันเป็นคอร์ดนิ่งๆแบบนี้นะครับลำดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการจัดระเบียบตัวคอร์ดให้มันอยู่ในระดับเดียวกันก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวเสียงที่เราได้ยินมันโดดกันมากเกินไปนะครับ ตัวคอร์ดที่ผมจะทำการจัดระเบียบมันก็คืออันแรกเลยนะครับ ตอนที่ผมจัดวางไปมันอยู่ต่ำไปใช่ไหมคือเนี่ยเวลาเราดูเนี่ยเราพยายามอยู่ให้มันเป็นแนวขนานแบบนี้นะครับ ในการสร้างคอร์ดนะ ตัวเนี้ยมันอยู่ต่ำไป ผมจะทำการให้มันขึ้นไปอีก octave หนึ่งนะครับ ก็ทำการคลุมแบบนี้แล้วก็กด Ctrl แล้วก็ลูกศรชี้ขึ้นนะครับ แค่นี้เลยฮะ มันจะทำให้มันตัวคอร์ดมันอยู่ในระดับเดียวกัน แล้วเสียงมันมันฟังแล้วมันดูไปด้วยกันนะครับในส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเพิ่มความกว้างของเสียงด้วยการเพิ่ม octave ของคีย์โน้ตบางโน้ตไปนะครับ ในตัวอย่างนี้เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มตัวคีย์โน้ตที่อยู่ตรงกลางของคอร์ดแล้วกันนะครับทำการไฮไลท์มันนะ แล้วก็ปรับ octave ขึ้นไปกด Ctrl แล้วก็ลูกศรชี้ขึ้นนะครับ แบบนี้นะ แล้วลำดับต่อไปผมจะทำการเพิ่มคีย์โน้ตเข้ามาอีกสักหนึ่งตัว เพื่อให้เสียงมันมีมีอะไรมากขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มดูสักตัวแล้วกันแบบนี้นะ แล้วก็ลองฟังตัวอย่างดู วิธีกดตัวอย่างโดยที่ไม่ต้องกด play นะครับ กด alternate แล้วก็คลิกขวานะแบบนี้นะฮะโอเค น่าจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองฟังดู เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังฝึกทำเพลงทำบีทอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีคำถามหรือว่าอยากให้ผมไปหาข้อมูลส่วนไหนมาแบ่งปันความรู้มาแชร์ความรู้ด้วยกันเนี่ย ก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือว่า Subscribe เนี่ยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ๆ แล้วก็หาคอนเทนต์ดีๆ ที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆ เรียนรู้ไปด้วยกันกับช่อง TDKILL TV นะครับสำหรับตอนนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ